ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่โชว์รูม Kawasaki PJ Motor ที่สกลนครนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูรถรุ่นหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์นะฮะ Kawasaki มีหลายรุ่นเนาะไม่ใช่คันนี้นะฮะไม่ใช่ ZX10 เนาะ ไม่ใช่ ZX25 นะฮะ หรือ W800 จริงๆ คันนี้ก็เป็นตำนานอยู่ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะพามาดูคันนี้นะฮะก็คือ Ninja 400 นะครับ จริงๆ เขามีประวัติที่ยาวนานมากนะฮะซึ่งไอตัวประวัติที่ยาวนานของ Ninja 400 เองเนี่ยทำให้เขาเองเป็นรถที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของ Kawasaki เลยนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ว่าเนี่ย มีความเป็นไปเป็นมายังไง ในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่นะครับรถที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือ Kawasaki Ninja 400 นะครับ รุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นรุ่น SE นะฮะ สีเขียวเนาะเขียวดำ SE จะมี2สีนะฮะก็คือเขียวดำแล้วก็สีน้ำเงินด้านนะครับ เดี๋ยวผมพาวนดูรอบหนึ่งก่อนนะครับก่อนจะพาไปเล่าถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับปี 2022 นะฮะ สวยนะครับสวย ถ้าจะเล่าถึงประวัติของนินจานะครับที่ขายในประเทศไทยเนาะตำนานของ 400 เนี่ยความเป็นไปเป็นมาเริ่มในยุคประมาณสักปี 2008 นะฮะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ Kawasaki ได้หยุดขายรถเล็กเนาะแล้วก็เริ่มมาทำตลาดรถบิ๊กไบค์นะฮะก็มีการเปิดตัวครั้งแรกเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Versys 650 er6n Ninja 650 แล้วก็รวมถึง Ninja 250 นะครับซึ่งไอตัว Ninja 250 เองเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นบิ๊กไบค์ในคลาสเริ่มต้นณยุคนั้นนะฮะซึ่งเขาจะให้เครื่องยนต์ 250 cc ก็จริงแต่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับตลาดในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ยังไม่มีรถ บิ๊กไบค์ที่แบบทะเบียนแท้ที่ราคาจับต้องได้เท่า Ninja 250 นะครับ แต่ว่าในยุคนั้นเองเนี่ยรูปโฉมหน้าตาของเขาก็ยังเป็นแนวแบบออกแนวคลาสสิกนิดนึงนะฮะไอตัวไฟหน้าก็ยังเป็นตาเหลี่ยมเนาะแล้วก็ในเรื่องของวัดรอบเครื่องแล้วก็เรือนไมล์ก็ยังเป็นเข็มอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็มีการเปิดตัว CBR 250 น่าจะช่วงปี 2010 ถึง 2012 แถวๆนี้นะฮะทีนี้ Ninja 250 เองก็เลยได้มีการปรับโฉมนะครับจากเครื่องคาร์บูเรเตอร์เปลี่ยนเป็นระบบหัวฉีดนะฮะในช่วงปี 2012 แล้วก็ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่เครื่องยนต์จากคาบูเป็นหัวฉีดแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนโฉมที่บอกเลยว่ามันล้ำสมัยมากในยุคนั้นเขาจะให้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าคู่นะเป็นดีไซน์ที่สวยมากแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังสวยอยู่นะแล้วก็ต่อมาในช่วงปี 2013 นะครับก็ได้มีการขยับเนาะจากเครื่องยนต์ 250 cc เป็นเครื่องยนต์ 300 cc นะฮะแล้วก็มีการเพิ่มพวก slipper clutch อะไรพวกนี้เข้ามาให้นะฮะแต่รูปโฉมก็ยังเป็นช่วงปี 2012 อยู่ ซึ่งไอตัว Ninja 300 เองเนี่ยเขาก็จะขายตั้งแต่ช่วงปี 2013 จนถึงปี 2017 ก็ได้มีการปรับสีปรับอะไร แล้วก็ไอตัวโฉมสุดท้ายนะฮะ ตัว SE เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดคือตัวสีดำด้านนะฮะ ก่อนที่จะเป็นตัว 400 เนาะ แล้วก็ต่อมาในปลายปี 2017 นะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนะฮะ ก็ได้มีการเปิดตัว Ninja 400 นะฮะ แล้วก็เริ่มขายจากต้นนั้นมาถึงปัจจุบัน ซึ่งไอตัว Ninja 300 และ 400 เองเนี่ย ก็ได้มีการปรับปรุง แทบจะทุกอย่างนะฮะ เป็นใหม่หมด คือจะว่าไปแล้ว Ninja 250 และ 300 จะเป็นต้นกำเนิดของ Ninja 400 เลยก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าเหมือน Ninja 400 เนี่ยเขาทำใหม่หมด ซึ่งที่ผมไล่มาตั้งแต่ 250 คาร์บูเรเตอร์มาเนี่ย เพื่อไล่ให้ดูนะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนนะครับที่เขาเลือกใช้ 300 หรือ 400 ในเวลาต่อมาเนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นความฝันของวัยรุ่นเนาะในจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแรกนะฮะ นี่ก็เป็นประวัติของ Ninja 400 นะครับคร่าวๆเนาะจริงๆก็อย่างที่บอกไปนะฮะไม่เชิงว่าเป็นประวัติของ 400 ซะทีเดียวเนาะแต่ว่าหลายๆคนที่เลือกใช้ 400 ก็เพราะว่ามันมีความเป็นไปเป็นมาประมาณนี้ Ninja 400 เองเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเขาก็จะมีดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็ราคาที่จับต้องได้นะฮะจึงไม่แปลกว่ารถรุ่นนี้เขาจะเป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Kawasaki ทีนี้พูดถึงเรื่องของดีไซน์นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนเนาะ อย่างตัวเบาะ2ชั้นนะครับนี่ไฟท้ายแหลมนะครับ ท้ายค่อนข้างจะยกสูงนะครับนี่ท่อไอเสียก็ทรงสปอร์ตนะฮะ แล้วก็ ตัว บังโคลนท้ายส่วนมากก็ถอดออกนะทำเป็นท้ายสั้นนะ swing arm นะครับเป็น swing arm เหลี่ยมนะครับ หลายคนก็อาจจะตำหนิอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าจะว่าไปจริงๆแล้วก็มีรถหลายรุ่นนะครับที่มีราคาแพงกว่านี้แต่ก็ยังเป็น swing arm แบบนี้อยู่นะฮะก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับมาดูที่พักเท้านะฮะพักเท้าก็เป็นพักเท้าทรงสปอร์ตนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคนขับแล้วก็ตัวคนซ้อนนะฮะแล้วก็จะมีเกียร์โยงเล็กๆตรงนี้นะครับ โผล่ขึ้นมานะฮะ ก็ถ้าเราสังเกตดูที่รายละเอียดต่างๆนะครับมันเป็นอะไรที่ ของกระจุกกระจิกเขาทำค่อนข้างจะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะฮะ โช้คอัพหน้าก็เป็นโช้คอัพแบบ telescopic นะครับยังไม่ใช่ upside down นะฮะส่วนล้อหน้านะฮะก็เป็นล้อแม็กมีดิสเบรกข้างเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่าดิสเบรกข้างเดียวเนี่ยก็เอาอยู่นะครับ เบรกอยู่แน่นอนนะครับจะพาไปดูทางด้านขวาเนาะ ทางด้านขวาของตัวรถนะครับตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิสซิน2ลูกสูบนะครับ แล้วก็มีระบบ ABS มาให้นะฮะล้อหน้าก็จะเป็นล้อ17นิ้วส่วนหน้ายางก็จะเป็นไซส์ 110/70 นะครับสูงขึ้นมาก็มาดูที่ไฟหน้านะฮะไฟหน้า2ดวงซ้ายขวา LED นะครับโคตรหล่อเลยท่านผู้ชมนี่ ก็มีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับตัว Ninja 300 ในอดีตนะครับถัดขึ้นมาก็ตัวชิวนะครับชิวใสนะครับตัดลมได้ดีกระจกมองซ้ายขวาก็ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้านะฮะก็จะติดเข้าไปกับชุดแฟริ่งแบบนี้นะครับ ในตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือตัว SE เนาะก็จะมี2สีนะครับก็คือสีเขียวดำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้แล้วก็จะมีสีน้ำเงินด้านนะครับอีกสีหนึ่งนะฮะ มาดูที่ชุดแผงคอชุดแฮนด์แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ปั๊มเบรกบนนะฮะนี่เป็นปั๊มเบรก ของ Kawasaki เขานะครับตัวประกับทางด้านขวามือนะฮะก็จะมี Start Stop Engine มีปุ่ม Start นะฮะพอมาดูที่ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรแล้วก็ข้างบนตรงนี้จะมีไฟพาร์ทมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์สวยงามมากนะครับเหมือนรถพวกซุปเปอร์สปอร์ตเลยนะครับก็จะเป็น เข็มไมล์ที่อยู่เป็นจอดิจิตอลฝั่งด้านขวานะครับแล้วก็จะเป็นเข็มวัดรอบนะครับส่วนตัวผมยังชอบเข็มวัดรอบอยู่นะ เวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยเข็มมันจะกวาดขึ้นไปต่อมานะฮะตัวแผงคอนะครับแผงคอก็เป็นดีไซน์ที่มีการเจาะรูไว้ตรงนี้ด้วยส่วนตัวแฮนด์เองนะครับจะเป็นแฮนด์ที่จับอยู่เหนือแผงคอแล้วก็ตัว กุญแจนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจเสียบอยู่นะครับแต่ว่าในรุ่น HG นะครับเขาจะเป็นกุญแจแบบกุญแจรีโมทมาให้ถัดมาก็คือถังน้ำมันนะครับนี่ สีเขียวสวยนะครับท่านผู้ชมมันเป็นสีเขียวมันเนาะ ถังน้ำมันก็ดีไซน์เห็นไหมดีไซน์เขาก็จะมีเว้านะครับแล้วก็มีติดคำว่า Kawasaki ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ใช้เอาหนีบตรงนี้ได้นะฮะคันนี้ก็มีกันรอยมาให้นะฮะ ถัดมาที่เบาะนะครับ เบาะทรงสวยมากนะครับถ้าเรามองผิวเผินเนี่ย มันอาจจะดูแบบแข็งๆเนาะซึ่งจริงๆมันก็แข็งอยู่ <laughs> เป็นเรียวๆแหลมๆนะครับคล้ายๆอานจักรยานนะฮะอาจจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ซึ่งเป็นปกติของรถสปอร์ตนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจของ Ninja 400 ก็คือในเรื่องของความสูงนะฮะ Ninja 400 เนี่ยเป็นรถสปอร์ตก็จริงแต่ว่าไม่สูงเลยนะฮะถ้าท่านผู้ชมมีความสูงประมาณสัก 170 เนี่ยก็คือสามารถนั่งแล้วก็เอาเท้าลงได้เต็ม2ขาเลย ส่วนคนซ้อนนะฮะ ก็แน่นอนนะครับรถสปอร์ตก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ มันอาจจะไม่ได้มีเบาะนั่งที่แบบนั่งสบายเท่าไหร่นักนะครับก็มีความกว้างของเบาะคนซ้อนประมาณสัก1คืบ นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมชอบนะฮะในรุ่นนี้นี่สีเขียวข้างใน แล้วก็สีดำข้างนอกนะฮะ คือผมเป็นคนชอบสีมันๆเนาะคันนี้เป็นรถสีมันนะฮะก็ชอบอะ <laughs> แล้วก็ดูสิครับท่อไอเสียอะไรมันก็ลงตัวเนาะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเยอะแยะมากมายมาดูที่ตัวล้อหลังนะครับแล้วก็ยางหลังนะครับ ระบบเบรกทางด้านหลังเองเนี่ยเขาก็จะให้เป็นแบบปั๊มนิสซิน2ลูกสูบตัวยางหลังเองเนี่ยเขาก็จะให้เบอร์150/60ขอบ17นะครับ นี่ก็ เป็นไซส์ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะผมว่ากำลังดีเลยไซส์150นะฮะ ถ้าเป็นไซส์160หรือ190เนี่ยราคาของ ยางนี่ก็จะแพงขึ้นไปอีก step หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลายๆคนก็จะมองเรื่องนี้แหละ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายของ Ninja 400 เองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะเองไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเองเนี่ยมันยังอยู่ใน rate ที่พอรับได้นะ ผมมองอย่างนั้นนะมันกินน้ำมันอยู่นะครับแต่ก็อยู่ในราวๆสัก 25-30 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะก็ยังถือว่ารับได้อยู่นะ ส่วนในรุ่นและสีนะครับในตัว Ninja 400 เองเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นนะครับตัวแรกก็คือ ST นะครับ ในตัว ST เองเนี่ยเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 210,000 บาทนะครับตัว ST เองเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะฮะสีดำมันสวยนะครับท่านผู้ชมสีดำมันแล้วก็จะมีสติกเกอร์ขอบล้อที่เป็นสีเขียวนะฮะตัวต่อมาก็คือตัว SE นะครับก็คือตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือสีเขียวดำนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินด้านนะฮะแล้วก็จะมีลายสติกเกอร์ที่จะเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับซึ่งในรุ่น SE เนี่ยจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 216,000 บาทนะฮะก็จะแพงกว่ารุ่น Standard ขึ้นมาอีกแล้วก็จะได้พวกของแต่งด้วยนะในรุ่น SE ไม่ว่าจะเป็นพวกกันล้มแล้วก็พวกอกล่างนะครับแล้วก็พวกสติกเกอร์กันรอยต่างๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว HG เนี่ยจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 226,000 บาทนะครับซึ่งในตัว HG เองเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นกราฟิกลายเฉพาะของเขานะครับตัวสีเนี่ยก็จะเป็นสีดำสติกเกอร์ทองนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้รุ่น HG แตกต่างจากรุ่นอื่นและมีราคาสูงกว่าก็คือในตัวของกุญแจรีโมทนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมซื้อตอนนี้นะฮะทางโชว์รูมเองเนี่ยเขาก็จะให้ส่วนลดถึง 18,000 บาทซึ่งถ้าเราเอาส่วนลดตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็นเงินดาวน์นะครับแล้วก็สำหรับบางคนที่ไม่อยากจะผ่อนเยอะนะฮะเราก็เติมเงินดาวน์เข้าไปอีกสัก 10,000 หรือ 15,000 บาทเนี่ยเราก็จะสามารถผ่อนรถ Ninja 400 ในราคา 3,000 นิดๆได้หรืออาจจะ 4,000 หน่อยๆนะฮะซึ่งผมมองว่ามันเป็นราคาที่มันไม่ได้เวอร์เกินไปราคามันอาจจะสูงอยู่เนาะ 3,000 4,000 นะฮะแต่ว่าพูดถึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็รูปโฉมที่ได้รถทรงสปอร์ตบิ๊กไบค์แบบนี้นะฮะผมว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลซึ่งหลายคนก็ชอบเอาไปเปรียบกับตัว CBR 500 นะฮะแต่ผมเนี่ยเคยใช้ 500 ด้วยเนาะแต่ว่าเป็น CB นะฮะซึ่งมันต่างกันอยู่นะท่านผู้ชมในตัว CB หรือ CBR 500 เองเนี่ย character ของเครื่องเขาจะเป็นเครื่องรอบต่ำก็คือว่าเน้นแรงบิดนะเราบิดในรอบเครื่องต่ำๆรถก็ทะยานออกไปได้แต่ในตัว Ninja 400 เองเนี่ยไม่ใช่นะฮะเป็นรถรอบสูงคือรถแบบเนี้ยลากเกียร์สนุกซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเปรียบเทียบกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่เปรียบเทียบกันว่าอะไรแรงกว่าอะไรแต่ควรจะเปรียบเทียบว่าเราน่ะเหมาะที่จะขับรถสไตล์ไหนมากกว่านะครับก็อย่างที่บอกเนาะ character มันต่างกันนะฮะอยากให้ไปลองทั้งสองดีกว่านะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะฮะแล้วก็รถสวยๆที่ให้รีวิวในวันนี้นะฮะก็คือบริษัท Kawasaki PJ Motor นะครับอยู่ติดกันกับทางเข้าสนามบินสกลนครนะครับน่าจะหากันไม่ยากเนาะเดี๋ยวผมจะแปะเพจแปะลิงก์ไลน์แปะเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจนะฮะก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะฮะในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ